ตอนนี้ก็กำลังปลูกแล้วนะคะ
มาถ่ายรูปให้หมอลำหน่อยหมอลำ
ต้นโมกทั้งหมดเลยนะทุกคน นะความสวยงามก็กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าแนวรั้วต้นโมกนะเพราะว่าต้นค่อนข้างที่จะมีใบเล็กๆนะคะและดอกก็มีความหอมนะคะ เป็นแบบกำแพงนะเป็นแบบกำแพง ช่วงนี้อากาศก็ยังไม่ร้อนมากนะคะ เอ่อถ้าประมาณเที่ยงหรือบ่ายนี้ สุดๆเลยนะอุณหภูมิ ตรงนี้มีร่มไม้นะร่มไม้สดชื่นมากเลยเนี่ยค่ะ ทางคุณเองก็นำต้นไม้มาปลูกต้นใหญ่ก็เลยมีที่ร่มนะให้เราหลบนะคะ สถานที่ต้องมีต้นไม้นะคะทุกคน อ่าพอปลูกเสร็จแล้วเราจะเห็นร่มเงาเลยนะคะ นั่นไงสามารถหลบแดดได้นะนี่ นะไปนั่งยองๆอยู่ตรงนั้นนะ เอฟ ซี นะก็หลบแดดได้นะคะ คิดว่าใช้เวลาไม่นานนะคะ อ่าเพราะว่ามีทีมวางต้นไม้นะมีทีมกลบดินนะคะอันนี้ใส่ปุ๋ยลงไปด้วยหรือเปล่าคะ
ยังจ้า
อ๋อต้องปลูกเสร็จก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะใส่ดินปลูกไปก่อน
อ๋อ อันนี้มันมันก็จะโตมันก็จะโตสูงขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้เม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่งมีสูงกว่านี้ไหม
มีค่ะมีเม็ดยี่เม็ดห้า
เม็ด
แต่
เม็ดยี่สิบอ่ะ
ค่ะ
อันนั้นอยู่ที่ต้นเท่าไหร่คะ
ตอนนั้นรวมปลูกร้อยสามสิบ
อ๋อถ้ารวมปลูกต้นละร้อยสามสิบนะคะ เออ
อันนี้คิดพิเศษให้ร้อยร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาท
จ้ะ ร้อยเม็ดหนึ่ง
ค่ะ โอ้ถ้าเอเอ็นปลูกคงคงจะคิดพิเศษเนาะ ปลูกรั้วบ้านค่ะรั้วบ้าน
จ้ะ
รั้วบ้านเพราะว่าจะปลูกด้านในเนาะ เออเราล้อมกำแพงเสร็จแล้วเราก็ปลูกต้นโมก เพราะว่ารอบบ้านจะได้มีสีเขียวๆไง นะ
หอมด้วยนะคะเนี่ยเวลา
ใช่หอมหอมจริงค่ะวันนั้นมันออกดอกสวยมากเลยตรงลานองค์ปู่ค่ะ เออเอสเอ็นเห็นแล้วสวย อันนี้เวลามันมันต้นมันสูงเราก็ตัดเนาะ
อัน
เราก็ตัดให้มันดัดดัดให้มันสวยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ตัดค่ะให้ให้เขาสูงเท่าเท่ากันก่อน
เออให้เขาสูงเท่าๆกันก่อน
จ้ะเอาไว้แบบนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ยให้อีกรอบนึงค่ะปลูกเสร็จแล้ว
อ๋อ
แล้วก็จะมาตัดแต่งให้รอบนึง
ได้ค่ะ วันนี้เจ้าของสวนเองนะวันนี้ เขาเรียกว่าเป็นขนแบบมาเป็นเครือญาติเลยนะจ้ะ นอกจากว่าต้นไม้แล้วมีต้นพวกต้นต้นมะม่วงต้นอะไรนี้ไหม
มีทุกอย่างค่ะ
มีทุกอย่างเลย
รับปลูกให้ทุกอย่างถ้าไม่อยาก
อ๋อจ้าจ้าจ้าเออยังไงเราก็เล็งไว้แล้วนะฮะทีมงานนี้นะคะ ต้นหญ้าต้นหญ้าอะไรก็ปลูกใช่ไหม
จ้า
หญ้าหน้าบ้านตกแต่งสวนโอเคเนาะ อืม อ่านะคะก็ รอไปก่อนเด้อพี่เด้อ
จ้า
จ้ะ
รอได้นานเท่าไหร่ก็จะรอ
เอฟ ซี องค์ปู่จ๋าขอให้ลูกถูกรางวัลรางวัลใหญ่ๆด้วยเถิด นะลูกลูกจะได้ทำบ้านแล้วก็จะได้ให้ทีมงานเขามาปลูก <laughs> ทีมงานจะได้ไม่ต้องรอนานนะองค์ปู่สาธุสาธุสาธุ นะ โอ้โหพอเห็นองค์ปู่แล้วขนลุกเลยนะ
อันนี้ก็บอกเหมือนกันบอกองค์ปู่ว่าให้ได้มากลับมาจัดสวนอีกก็ได้
เออ นั่นเห็นไหม โอ้โหเจ้าของสวนบอกว่า ขอให้มีงานจัดสวนในที่องค์ปู่อีกได้มาจริงๆเลย นี่แหละ วาจาศักดิ์สิทธิ์ วาจาเราแล้วก็สิ่งที่เราขอความศรัทธาต่อองค์ปู่นะคะอ่ะอ่า ได้มาจริงๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ อ่ะตอนนี้เรานำโทรศัพท์สู้กับแดดนะทุกคน อีกเครื่องหนึ่งลงไปแล้วนะคะนี่นะคะก็จะมีความสวยงาม นี่ นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปมองดูด้านไกลๆก่อนเนาะ เรามองไกลๆ ป๊าดอันนี้มองจากฝั่งถนนนะคะฝั่งถนนอยู่มุมนี้นะคะ เอฟ ซี นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเข้าไปทางหมู่บ้าน นะคะกำแพงบ้านตรงนี้ก็ต้องเอาออกนะคะซึ่งมันเป็นถนน นะคะ มีอย่างเดียวก็คือเอาออก อ่ะ เราเกาะติดสถานการณ์วันนี้การปลูกต้นโมกนะอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เห็นการทำงานนะคะ นะ เขาเอ่อต้นโมกริมรั้วองค์ปู่นะคะองค์ปู่
จือได้โอ้ยยังตามมาถึงนี่เลย
นี่นะคะสวยงามมากสวยงามแล้วเริ่มสวยงามแล้วนะคะทุกคน
ฟรีเตี๋ย
อ่ะ
ฟรี
ฟรี
<coughs>
เอา เอาไม่กินกับฟรีต่อ
นี่นะคะ
เอานมกาแฟมาให้หน่อย
อืม
เอานมกาแฟมาให้หน่อย
นี่ค่ะพร้อมปลูกนะพร้อมปลูกลดราคาด้วยนะคะ
ซื้อมาหมดแล้ว
โอ้โหสวยมากเลยดูทีมงานนะเขาทำเป็นครอบครัวเลยนะคะเนี่ย เออเขาพาเครือญาติมาปลูกเป็นครอบครัวเลย เอฟ ซี นะคะก็ถือว่าดีค่ะดีมากๆเลยนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะเนี่ย นี่ดอกเขาก็จะดอกขาวๆนะ หอมมากเลยนะคะนี่ นะหอมมากแล้วก็ต้นก็สวยด้วยนะคะต้นใบเล็ก นะใบเล็กนะคะ อ่านะ อ่ะบ้านเราก็จะทำแบบนี้แหละนะคะ อ่าทำแบบนี้แหละแล้วก็ทำรั้วนะทำรั้ว ข้างๆแล้วก็เอาต้นโมกมาปลูกนะคะ
ซื้อแล้วซื้อมาแล้ว บ่ฮู้จักว่าสิมาเนาะซื้อแล้ว
นี่นะคะเอฟซี อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเขาปลูกไปนะคะ
มื้อไหนก็ซื้อหรอก
นี่นะคะ
ใช่
เอ่อทางเก้าร้อยนะเก้าร้อยหกต้นนะคะตอนนี้ก็ได้นำมาลงแล้วนะคะ นี่สวยงามเลยค่ะอัปเดตล่าสุดนะคะ มาอัปเดตล่าสุดนะคะ นี่ค่ะ มาทางครอบครัวนะลูกหลานเลนโลนพามาหมดนะคะ นี่ นี่ค่ะ คือขนมาหมดเลยนะคะวันนี้นะคะ ขอบคุณทีมงานพี่อิสระนะคะกับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลก นะคะที่มอบสิ่งดีๆให้กับองค์ปู่นะคะได้ข่าวว่าจะติดสปริงเกอร์ในการรดน้ำด้วยนะคะ โอ้โหนะขนลุกเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่มอบสิ่งดีที่ลานองค์ปู่นะคะปาริจิตนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะเดี๋ยวเราจะอยู่กับการ เกาะติดสถานการณ์การปลูกต้นโมกนะคะอ่าจนจะ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อไปเนาะนะคะคลิปต่อไป ว่าตอนปลูกเสร็จแล้วนะมันจะมีความสวยงามขนาดไหนนะคะ ค่ะ อ่ะให้ทุกคนดูภาพนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะในช่องแอนแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ